โอเค สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะพามาดูสายใยของเชียนเต้าหลิวกันนะครับ หลักๆเลยที่ผมเห็นเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองตัวนะ การแปลของผมเนี่ยก็แปลมาจาก Google นะครับ อาจจะมีผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับสำหรับเชียนเต้าหลิวนะครับ เป็นฝั่งของสำนักวิญญาณยุทธนะครับ ก็จะลิงก์กับหกปีก เอส พี นะครับผม ส่วนอื่นๆเนี่ยผมไม่เห็นนะว่ามีการลิงก์กันนะครับสำหรับเชียนเต้าหลิวนะ นี่ก็ดูได้ประมาณนี้ อ่า ในส่วนของเอฟเฟกต์เนี่ยส่วนมากก็จะตกไปอยู่ที่เชียนเต้าหลิวเป็นหลักนะครับ ก็หกปีกจะบวกอยู่ก็คือบวก เอ ที เค นะครับผม ก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือขั้นแรกนะครับ ในส่วนของเชียนเต้าหลิวเนี่ย ไม่จำเป็นต้องลงคู่กันก็ได้นะครับสำหรับสองคนนี้เนาะ อ่า เอฟเฟกต์ของมันก็คือสำหรับเพื่อนร่วมทีมโจมตีที่แข็งแกร่งและละเอียดอ่อน น่าจะหมายถึงสายค้อนแล้วก็สายปีกนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ทุกคนนะครับผม ขีดจำกัด Max เอช พี ของเชียนเต้าหลิวเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเราลงสายค้อนกับสายปีกเนี่ย นะครับ ทุกคนเนี่ย คือถ้าเราเอาลงไปใช่ไหม อย่างเช่นหนึ่งตัวก็จะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสองตัวก็จะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะใช่นะ ถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็คือทุกสายค้อนกับสายปีกเนี่ยที่ลงจัดทีมเนี่ยจะเพิ่ม Max เอช พี ให้กับเชียนเต้าหลิวนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็ประมาณนั้นนะ มาดูในส่วนต่อมานะครับ ผมก็จะลิงก์กับถังเฉิน ถังเฉินนะครับ ถ้าใครพลาดไปแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเสียดายนิดนึงนะ เพราะว่า ทีมเนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นทีมที่ถึกนะครับ ตีกันนานนะโดยเขาเนี่ยนิยมใช้น้องแมวกันนะครับ น้องแมวยืนนานๆเนาะ แล้วก็ buff อะไรเสร็จแล้วเนี่ยน้องแมวจะแรงมากๆนะครับ ก็เอาเชียนเต้าหลิวเนี่ยมายืนคู่ด้วยนะครับ เชียนเต้าหลิวเนี่ยอย่างที่ได้ดูไปเนาะ ถ้าใครดูคลิปที่ผมสุ่มกาชา เขาจะมี skill ที่แบบ อารมณ์แบบคล้ายๆปู่กระดูกอะ่ะ แต่ว่าน่าจะแรงกว่ามากๆเลยนะ ถ้ามีใครมาตีเขาเนี่ยเขาก็จะสวนกลับไปนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าโหดมากๆเลยนะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ damage ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ถ้ายิงแบบท้ายๆเนี่ย ผมว่าน่าจะ damage แรงมากๆ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ถึกมากๆด้วย เอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยก็จะตกไปอยู่ที่เชียนเต้าหลิวเป็นหลักนะครับผมเนาะ ก็ เพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับผมจะฟื้นฟู เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เชียนเต้าหลิวเสียไปนะครับ เมื่อสิ้นสุด turn ของเชียนเต้าหลิวนะครับ อ่า อย่างเช่นเชียนเต้าหลิวเนี่ย เออยังไม่ถึง turn เขาใช่ไหมล่ะ ถึง turn ศัตรูก่อน อ่ะ เลือดเต็มหลอดใช่ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนตีไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ มาคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็จะมาฮิลให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับก็ประมาณนั้นเมื่อสิ้นสุด turn ของเชียนเต้าหลิวนะครับก็เป็นอะไรที่แบบดีนะถ้าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยโดนโจมตีไปเลือดหายไปใช่ไหมล่ะเชียนเต้าหลิวเนี่ยน่าจะต้องอัพ Max เอช พี เป็นหลักนะครับเพราะว่าถ้ายิ่ง Max เอช พี เยอะเนี่ยแล้วเขาเสียเลือดค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ย มันก็ จะฮิวให้เพื่อนเนี่ยได้แรงขึ้นนะครับ ถ้ามี skill แบบว่า provoke แบบ ให้มาตีตัวเราเองเนี่ยน่าจะดีนะสำหรับเชียนเต้าหลิวนะอันนี้ผมยังไม่ได้แปล skill นะ โอเคก็ประมาณนั้นสำหรับถังเฉินก็จะบวก เอ ที เค นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูสักหน่อยละกันนะครับสำหรับในส่วนของเชียนเต้าหลิวเนาะที่ผมบอกไว้นะครับว่าเขาเป็นสายแบบสวนกลับนะครับ ก็จะเป็นแหวนที่สองนะอ่ะ ก็สลับแหวนก่อนปึ๊บเป็นแหวนนี้นะครับ แหวนนี้ทักษะที่สี่ครับผม นี่ กดไปก่อนเลยครับ ไม่รู้เป็น passive หรือเปล่าปึ่งแต่เรากดไปก่อนครับ ปึ่ง อ่ะน้องแมวฟิง ก็พี่เสือกดไปครับ อ่ะเดี๋ยวรอตัวเขามาตีของเชียนเต้าหลิวนะครับ ตีค่อนข้างแรงนะสำหรับเชียนเต้าหลิวอะ ปึ่ง เออไม่มีคนมาตีเลยอ่ะ เห็นปะตีแรงตีหมูเลยนะ อ่ะถึง turn ศัตรูแล้ว นี่ครับก็จะเป็นการสวนกลับนะครับปึ้งโหเหมือนกับว่าจะใช้ skill ด้วยนะ เนี่ย อารมณ์แบบเออมังกรสายฟ้ามังกรสายฟ้าใช่ใช่ตะกี้ผมบอกว่าปูก็ปูกระดูกเนาะ อารมณ์แบบมังกรสายฟ้าครับผมนี่เลย โอ้โหเป็นไง มังกรสายฟ้าขั้นอัปเกรด ปึ้ง นี่เพื่อนตีถ้าสายปีกโจมตีนะครับตะกี้นี้เนาะ ตีนอก turn เออ ปึ๊บ อ่ะใช่นะถ้าถ้าถ้าเพื่อนเราตีนอก turn เนี่ยเราจะได้ตีเพิ่มนะครับ อ่ะหนึ่ง turn ได้หนึ่งครั้งเนาะ ปึ้ง น่าจะใช่นะครับอันนี้ยังไม่แม่นไม่แม่น skill นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะดูเป็นแนวทางนะสำหรับสายที่สองเนี่ยผมว่าเหมาะกับการที่เอาไป พี วี พี อย่างมากเลยนะครับแล้วก็เล่นคู่กับน้องแมวเนาะสำหรับในส่วนของเชียนเต้าหลิวนะครับ อ่าอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ